ไอ้ผักดองนะคะ มาฝากย่าขายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ย่ากำลังเอากล้วยออกขาย <laughs> ผักดอง ผักดอง ส้มผัก ส้มผัก ฝากขายนำแน่เบ๊ะ ส้มผักหวะ อีหยังใบอันนั้นน่ะบ่ เออ เอา อีพ่อกินข้าวล่ะ เอา ต้มพะโล้ เจ้าก็เอาไว้กินแหละถุงหนึ่ง
อะไร ส้มผักบ่
เออ
ถุงละบาท ถุงละ 10
ถุงละ 10 หั่นแหละ เอาใส่บาตรจักถุง เหลือหั่นก็ขายพอได้ทุน เออ บ่ได้ทอดบ่
บ่ มันบ่ได้ทอด
เอา
ย่างไป ทอดอยู่
ตากแดด เจ้าก็เอาไว้แหละสองถุง
เออ ไว้นี่ละ นั่นจังเก็บประตูไว้
ไว้ห่มแดด ต้มพะโล้ให้พวก ฮะ โอ้ย ซื้อตลาดเมื่อวานนี้เห็นมันถุงละ 10 บาท บักหลายหนึ่ง เออ ซื้อมา 20 บาท
ก็มีแต่ข้าว ก็เอามาให้
ใครต้องใส่แว่นอ่านหนังสือนะฮะ อายุเยอะแล้ว
ซ้ำบ่ช่วงนี้
ได้ทอดอยู่ เมื่อวานมันบ่ได้ทอด มื้อบุญมันก็ทอดไปทำบุญ
โอ้ มันสุกหลายแท้พุ้นน่ะ เฮ็ดไปขายจั่งใดเบิดบาดนี้
จังแล้ว มันบ่เบิดก็หมูหั่นตั๊ว
มันหลายโพดเนาะ ยามมีก็มี ยามบ่มีก็
บ่ายมันก็ห่ม มันก็ได้
ยามบ่มีผัดอึด
แม่นน่ะ ก็หลายก็หลาย เขาเจ้ามักนั่น กูก็สิหาถุงละหน่อย โตขายถุงละหน่อย
หลาย เฮ็ดหลายกว่าตลาด
เออ
10 บาทก็ได้
ยามผักเด้
เออ
มันซื้อกะหล่ำไว้
พุ้นน่ะ
ก็บ่ทันได้อีหยัง
มีแต่แนวซื้อติ
เออ
หมากกล้วย
เจ้า
เออ แล้วมันผัดสุกเทื่อเดียวนี่แหละ สุกพร้อมกัน เออ สุกพร้อมกันพุ้นน่ะ โอ้ย หมากกล้วย
ย่างไก่
หวีละ 20 บาทพี่น้อง
เออ
จะไปวัดอยู่ติมื้อเช้า
ไป เฮาก็มาแล้ว ก็จะว่าเฮาก็หาข้าวแล้วกิน
เออ ข้อยก็ต้มอันนี้แหละ ไว้กินเที่ยง ต้มพะโล้
หมกเขียดน้อย
หมกเขียดน้อยมาแต่ไส
เอาไว้ล่ะ กินเที่ยง
เออ
ต้องให้หุงข้าวกับ แม่นบ่
โอ้ย ข่อยกินกับข้าวเหนียวแล้ว ข่อยขี้คร้านหุง
บ่ เออ
กินได้เบิดหั่นล่ะ
เออ เออ
อยากหุงข้าวเจ้าก็หุง
เที่ยงแล้วอิ่มเลยเด้
เออ
เออ เขาก็มาแต่นาน มันออกไปนอนนา
อันหนังหมู
เอาก่อนที่จะบอกย่าง
ฮะ
ย่างบ่ย่าง
ข่อยก็กินกับข้าวเหนียวแล้ว มันบ่ได้หุงข้าวเจ้า
แต่ว่าก็จุ๊บปิ้งปลาแดก บ่ได้อึดอาหารการกินเลย
บ่อึดละ จักสิกินหยังจังสิแซ่บ
โอ้ย ผักง่ายปรุงเลยเนาะ
กินกับหยัง กินกับส้มปลาน้อยบ่
บ่ กับมะม่วงกวน มะขามกวน
บ่
เออ เบิดชุดหนึ่งแล้ว อันนี้ก็มาจากวัดมะขามกวน
บ่
เออ
โอ้ กินดีเนาะ
เอาไว้แล้วกินดีตัว ขอบคุณนะ
เออ
ของหวานกันดี
มะขามกวนกินกับข้าวติ
เดี๋ยวเอาจากคนไหนนะ
ฮะ เอาบ่ตักแล้ว เอาไว้นี่ล่ะ กินบ่เบิดก็เอาไว้นี่ เอาไปใส่ตู้ไว้ เอา ไปกินได้
สด
ตักใส่ถุง ตักใส่ถุงเนาะ
ใส่ถุงใส่ถ้วยก็ได้ โอ้ย แนวมักอีโพะเลยบาดนี้ <laughs> มันหนังติดมัน เออ
คักหลาย
แนวเรามักเลยเนาะ
ต้มมันจะ
บ่ซดน้ำบ่
ตักไว้
ต้มเปื่อยคักปานหยังแหล้ว ยำง่าย
อันนี้เนาะ หุงก็ไว้เอา
หุงข้าวเจ้ากินก็ได้ มื้อแลง
เออ
ข่อยบ่ทันได้หุงแล้วข้าวเจ้า อันข้าวเหนียวหลาย กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหั่นล่ะ ข้าวเจ้าเพิ่นก็กินด้ามคาบนี่ เลยกินแต่ข้าวเหนียว
เปลี่ยนข้าวเหนียวแน่ ข้าวเจ้าแน่ไปหั่นละ
ไว้กินมื้อแลง ปลาเพิ่นก็บ่แซ่บ หมู
แซ่บแต่หมูบ่
เออ หมูนี่แซ่บหลาย
เออ
ขาดบ่ได้
เรามัก ซดน้ำ
เอาออก
ซดน้ำพร้อม
เอาออกมาไว้ข้างนอก
แซ่บ
เลือก สส เลือกตี๋เบอร์ 1 นะครับเด้อ
ภูมิใจไทย ภูมิใจไทย ผู้แทนก็ผู้แทน
ว้าย ใกล้มื้อแฮ่งสิสวนสนามกันอยู่นี่แหละ แฮ่งหลายแหละ
อะไร พูดแล้วทำ พ่อแม่พี่น้องชาวสกลนครเขต 7ที่เคารพทุกท่านครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เลือก สส เข้าไปนั่งในสภา
กล้วยนะคะ
แต่เป็นการเลือกอนาคตของประเทศไทย พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำพลัส
กล้วยหวีละ
สร้างนโยบายเพื่อเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เลือก สส ของท่านเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนท่านในสภา วันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ตาย
เลือกตี๋เบอร์ 1 ตี๋ธีรยุทธ
เยอะแยะเลย
เบอร์ 1 พร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เพื่อพี่น้องเราชาวเขต 7 สกลนครทุกคนทุกท่าน
เพิ่นขายหวีละ 20 บาท ทอดก็ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่ามันสุก
โปรดมอบ
หลายเนาะ ภาษาก็เอาผักดองมาฝากขายด้วยนะคะ
รัศมี
ให้ย่าขายอยู่นี่
เป็นผู้แทนของท่านนะครับ
เดี๋ยวเอาเข้าร่มก่อน
เป็นผู้แทน เลือกตี๋ไปทำแทน เลือกตี๋เป็นผู้แทนในสภา เลือกตี๋เบอร์ 1 ตี๋เบอร์ 1
กล้วยก็หวีละ 20 เด้อพี่น้อง พุ้นนะ หลายคัก มันสุกหลายเนาะ มันสุกจนงอมแล้วนะคะ ผักดองก็ได้เจ็ดถุงเนาะ ก็ให้ย่าเอาใส่บาตรด้วยเนาะ ก็เพิ่นอยากก็กินเลยนะคะ ย่าจะกินก็กินเลยนะ ปู่ก็กำลังกินข้าวเช้า โอ้ มะขามยังเยอะอยู่ ไม่ได้ชวนลุงเสือมาขึ้นเนาะ ให้ลุงเสือสั่นลงให้ย่าแกะนะคะ ฝั่งทางนั้นเขาเจ้าน่าสิขึ้นเอาเบิดแล้ว โอ้ ยังอยู่นะ FC เพราะว่ามันสุกแล้วมันจะแห้งนะ โอ้ ทางนั้นเขาเจ้าก็ขึ้นเอาแล้ว จะให้ลุงเสือมาสั่นลงอยู่ เอาไปแกะนะคะ แกะให้ย่านะคะ ย่าเพิ่นกวนเนาะ ปู่ก็ชอบกิน